โอเคผมก็สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบิ๊กนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารหรือว่าแอปดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูบอลนะครับผม ตอนนี้ก็คือทาง True นะครับผมเข้าใจดีนะ ให้เราสามารถเลือกทีมที่เราชอบนะครับ แล้วเราสามารถเข้าไปดูได้ เมื่อมีการแข่งขันนะครับ จนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็เพิ่งรู้เนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนรู้หรือยัง ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆโหลดแอปตัวนี้เลย True ไอ ดี แล้วเข้ามาตรงอ่า True Unlock ตรงนี้นะครับผม รอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีว่า True Unlock ตรงนี้เนาะ เชียร์บอลพรีเมียร์ลีกนะครับผม แล้วก็เลือกทีม อ่าเรากดเข้าไปเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับอ่าคือผมได้ทำการเลือกทีมของผมไปเรียบร้อยละ อ่าให้เพื่อนๆคลิกดีๆนะครับผม เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงทีมได้นะครับผม นี่นะครับ มันจะบอกว่า True Unlock นะครับ ฟรีนะครับ จากเดิมมีค่าใช้จ่าย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม นี่เราสามารถดูได้ถึงปีหน้าเลยนะครับ แล้วผมก็เลือกทีมไปเรียบร้อยแล้ว ในการดูนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดลงมาตรงทีมข้างล่างตรงนี้นะครับผม เมื่อทีมของเราเตะเนาะ ให้เพื่อนๆกดมา ตรงทีมข้างล่างตรงเนี้ย มันก็จะโหลดไปไลฟ์สดตรงที่บอลกำลังเตะเนาะ ตอนนี้ไม่มีบอลเตะนะครับผม ก็เลยไม่มีอะไรให้ดูนะครับผม ไม่ใช่กดดูตรงพรีเมียร์ลีกตรงนี้นะครับผม ถ้ากดเข้าไปตรงพรีเมียร์ลีกตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคู่แมนยูหรืออะไรเนี่ย กำลังเตะกันใช่ไหม ถ้าเรากดเข้าไป มันจะบอกว่าเฮ้ย คุณต้องจ่ายตังค์นะ ดูไปสักประมาณ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีนะครับผม เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆกดออกมานะครับผม ให้มากดดูทีมเราข้างล่างนี้นะครับผม มันก็จะคือลิงก์ตัวเดียวกันนั่นเอง แอบบอกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่แบบมีโทรศัพท์หลายเครื่องนะครับ หรือว่า อยากจะดูหลายคู่เนาะ ก็ให้สมัคร True ไอ ดี ไว้สัก สาม อัน แล้วก็เลือกทีม อ่าให้แตกต่างกัน สาม อันนะครับ ก็จะดูได้ สาม คู่นั่นเอง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม